เฮ้ยซิมมูขึ้นมาที่หนึ่งเหรอ
โอ้กับพี่
เออชยานนท์ที่ทำคอนเทนต์โดยเอากระจกรถทิ้งอ่ะ
<laughs>
พวกขับรถยังไงวะกระจกรถหายไปทั้งบานเลย กระจกหน้า ไม่รู้ไอ้ซอมบี้กระลาดมันใช้สูตรไหน พวกพวกทิ้งกระจกอ่ะเมื่อกี้พี่ดูในคลิปเขาอ่ะตกใจเลย ใจเย็นน้องจะออกเส้นสตาร์ทอยู่แล้ว ลงมาครับสาวๆลงกันมาฮะสาวๆครับ นี่
มาครับกิจสตาร์ลำดับที่หนึ่งครับเก้าสองชยานนท์แสงสว่างครับ พี่โอ๊คครับ
โอ๊กสู้ๆนะโอ๊กนะเอากระจกกลับมาแล้วนะ เออติดกาวให้มันแน่นๆ <laughs> พวกกระจกไปทั้งบานเลย โห
กิจสตาร์ลำดับที่สองครับหมายเลขหนึ่งครับลีโอโมดะเลสซิ่งครับอนุวัฒน์ทศราชครับหนุ่มอาบี
ใครฮะ เมื่อวานมีปัญหากับการปิดประตูทั้งวันเลยฮะวันนี้ประตูคงดีนะพี่หนุ่มนะ ออกที่สองครับในรุ่น เอฟ หนึ่ง เอส นะครับ จำได้ไหมเมื่อวานประตูเปิดทั้งตลอดทางไง
ทุกเลสพี่หนุ่ม
เออไม่ไม่ประตูเปิดก็ท้ายเปิด
เมื่อวาน อ่ะสามสิบสองครับกิจที่สามครับเป็นทางด้านของปิยวดีพฤทธิสารครับ
น้องข้าวฟ่างสู้ๆครับข้าวฟ่างลุย นะครับนี่ครับมาส่งเลยนะครับ สาวสวยจากโอ้ไว้ครับเพราะรักรถจึงไว้ใจฮะ ผลิตภัณฑ์ดีครับน่าใช้มากฮะ
ไว้นะฮะ
ครับผม
<laughs>
ผลิตภัณฑ์ขาวมากฮะ และนี่ครับ
และนี่ก็โอ้โห WTECH ครับ
WTECH มีที่เทคโนโลยีครับ
และจอดอยู่ที่นี่ใครฮะ
แล้วอยู่กับใครฮะ จอดกับใครครับเดี๋ยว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 เขาแหวกนะฮะแหวกนิดนึงฮะ
หาหน่อยปึ๊บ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  พีระเพชรบูรพรัตน์ครับผมพี่จ๊อบครับผมนี่พี่จ๊อบสุดหล่อครับ
โอ้โห แต่คนนี้ก็ไม่ลงจากรถเลย
<laughs>
นะครับพี่จ๊อบของเรานะครับแม็กซิม่ามอเตอร์สปอร์ตนะครับแทมเอนจิเนียริ่งนะครับเค
ครับผม
สี่สิบห้า
ครับ
นะครับ อ้าวสวัสดีค่ะ
อ้าว ลีโอโม่ดะเรซิ่งอีกหนึ่งลำครับตรงนี้ครับ
นี นี่ ครับ
สามสิบเอ็ดครับนนท์ปกรณ์พิพัฒน์ธัญญาครับผม
ก๊อฟก๊อฟฟี่เอาหน่อยพี่เชียร์อยู่
อ่า
เออ
ลุยครับพี่ก๊อฟ
ก๊อฟพอไม่มีสาวนี่แกไม่มีแรงเลยนะพอมีสาวมายืนนี่แกมีแรงโบกไม้โบกมือเลยนะแต่ก๊อฟนะ
มันต้องอย่างนี้ สิบสองครับ
เบอร์นี้ค่ะใครอ่ะ
แบทโมบิลครับผม
น้องแบทเหรอ
อ่าศิรภพสุวรรณเดชครับแบทแมนมาแล้ว
เออแบทแมนสู้ๆพี่เชียร์อยู่ลูกไป นะครับ ที่ถ้าพี่เอสุกิจลงไปขับได้คงลงไปแล้วล่ะ นะฮะแทบจะสิง
<laughs> ต้องสักหน่อยนะครับ
เอาไอ้หนุ่มคนนี้ใครเนี่ยไอ้หนุ่มคนเนี้ย
โอ้โหหนุ่มหน้ามนคนนี้ครับหมายเลขสี่สิบสี่ครับจิรวัฒน์ศิลาเหลืองครับ
เจ้าโตโต้นะครับล้างรถเงิน่ล้านนะครับบางจากกรุ๊ปนะครับแล้วก็รันสต็อปครับ
นี
กาลาดมูเทคเจ้าดิว โอเคหนึ่งคน
แปดหกครับเป็นทางด้านของจรงกรเกิดพินโยครับพี่แบงค์
แบงค์ลุยเมื่อวานในแบงค์เสียวแวบเลยรุ่นนี้ ลงไปเขามีเหตุชุลมุนกันไง
อ่า
ที่อยู่ในโค้งร้อยอาแบงค์บอกแหวกออกไปครับพี่
ก็นั่นแหละแผงหน้าหายไปนิดนึง
หายไปนิดนึงแต่กลับมาแล้วฮะ
อ่ายังหล่ออยู่ฮะสี่ห้าครับผม คนนี้นี่ไม่ใช่ใครที่ไหนครับวันเฉลิมผิวดำขำครับ
เอ็มสู้ๆเอ็ม <laughs> อย่าไปยุ่งกับไอ้เขียวนักล่าเขาก็พอเขาขอ
คู่รักเขาคู่รัก
มันเฉลิม
สามเจ็ดครับบิ๊กเบิร์ดครับผม
อ้าว
อานันนุกรนิ่มทอง
บิ๊กเบิร์ดเด็กหนุ่มจากวังม่วงครับสู้ๆครับเบิร์ดลุยเบิร์ด แล้วแก๊งวังม่วงกลับไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ ใครครับ
หมายเลขแปดสิบสามครับพลไพศาลศรีเอกบุญรอดครับผม
อ๋อสู้ๆครับพลไพ่ศาลเสียบุญรอดนี่
นี นี่
แก๊งนี้เขา แก๊งเดียวพี่โต้ป่ะ
แก๊งแก๊งเดียวกับพี่โตโต้ครับผมแล้วก็มีสีขาวลำหนึ่งสีดำลำหนึ่งแก๊งฮอปส์ครับผมกระเป๋านะ
ใช่ไหม ใช่ไหม อืม
สปอนเซอร์ของเขา
แหมกองเชียร์กองเชียร์นี่พิมพ์มาอื้อเลยนะ
อ่าแล้วนี่ครับผมเนี่ยโมโนเลสซิ่งไทยแลนด์นะ
ขายครับเจ้าปอ อ่า
วรากรภูลเพิ่มครับผม
ปอสู้ๆปอเด็กหนุ่มหน้ามนของเราหายไปสามปีปอบอกเหนื่อยมากเลยพี่
ต้องฟิตหน่อยฮะต้องต้องไปฟิตต่อ
อืม
มาครับ ขออนุญาตไล่เรียงต่อจากพี่บวรากรภูมิเพิ่มครับผมจะเป็นหมายเลขยี่สิบเจ็ดอนุวัฒน์แซ่ฟู กิจถัดมาเป็นสิบหกครับหมายเลขเก้าสิบแปดฤทัยพัฒน์เมฆวรบุตรครับ กิจสิบเจ็ดครับเป็นตองห้าชยนพวชิระพลครับ สี่สี่สี่ครับอัศนัยเทศทวงศ์ กิจสิบเก้าเป็นหมายเลขยี่สิบแปดพิสิทธิ์แจ่มอุทัยครับ ยี่สิบครับเป็นหมายเลขสามสิบสามบรรพตศรีวัยยี่สิบเอ็ดเป็นหมายเลขสามธีรพงษ์ใยคงยี่สิบสองครับสี่เจ็ดวรวุฒิสงไทยสงครับยี่สิบสามครับหมายเลขหกสิบเก้าภูดิตธีรทรงชัย ยี่สิบสี่ครับกิตสิริบุญและกิจสุดท้ายที่ยี่สิบห้าเป็นณัฐวุฒิแป้นเหมือนครับ
นิกลงอยู่แล้ว
ชื่อมาทั้งหมดยี่สิบห้าคันครับแต่ต้องดูว่าผู้เหลือรอดนะ
<laughs> เรียกว่าวันนี้เดินทางมาถึงช่วงก็เรียกปลายๆของสนามแล้วนะเร็วมากเลยนะ
ตอนนี้รุ่นที่สิบสองแล้วนะครับพี่
สนามต่อไปก็รอ ประกาศเป็นทางการใช่ไหม
ครับผม
ที่เอ่อ
อุตรดิตถ์อาทิตย์หน้า
อ่าฮะ
เดี๋ยวรอประกาศ ครับผม มาครับรักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาครับผม
อ้าว ขอบคุณซิมด้วยนะครับ กับขนมนะเมื่อกี้ติดภาคอยู่เลยไม่ได้ขอบคุณเลยซิมนะครับ กับ
ซอโซ่นะเค้กอ่า
ซอโซ่เค้กคอฟฟี่นะครับ ใครไปวังม่วงสระบุรีนะ ตรงแถวแถว ตรงกลางกลางอำเภออะร้านเบลเลอร์เลยนะครับซอโซ่เค้กคอฟฟี่อร่อยทุกอย่างเลยครับ แล้วแต่บางวันแม่ครัวครับเขาอยากทำอร่อยก็อร่อย
อ๋อตามอารมณ์แม่ครัวฮะ
เออกินมากเป็นยายาระบายอ่ะ พูดเล่นนะพูดเล่นพูดเล่น
อร่อยครับอร่อย
พูดเล่นพูดเล่นอร่อย แต่ก่อนนี้ไปเนี่ยต้องไปแวะชิมตลอดนะครับ เนี่ย ปังกรอบเนยนมเนี่ยนี่
อืม มีการแตกแถวครับไม่ปล่อยครับผม
ว้า โหยกำลังลุ้นเลยอ่ะไม่ปล่อยล่ะ แดงไม่ดับอ่ะ เคยที่ฟังนักแข่งบอกว่าพอมันมีเหตุการณ์กันแล้วมันร้อนเนี่ย คือหมายว่าข้างในมันหายใจไม่ออกอะบางคันอ่ะ
มันก็อยากไป <laughs> อยากไปแล้ว
เอออยากกันแล้วขึ้นขึ้นแล้วขับขับเลย เอาอาจจะช่วงนี้แหละ นะฮะ ช่วงต้นๆเนี่ยแหละ โอ้มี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 ไม่ตรงแถวมามีมีอยู่ เกมจับผิดนะครับเกมจับผิดวงเอาเอง
<laughs>
เกมไงเกม
มาครับรักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาครับผม
ก็พิมพ์แล้วไงพี่
อืมพิมพ์ยังฮะแต่ว่าของผมไม่ขึ้นแล้ว
เนี่ย
<laughs> อ๋อ
บางทีมันช้าบางทีพี่บางทีของไฟขึ้นพี่ยังไม่ขึ้นเลยนะ จริง ก็ โอ้ย ตัวเซฟอยู่นี่และนี่ห้าห้าห้า เป็นคนอารมณ์ดี
ทางด้านอ่าชยานพวัช วัชร วัชรพินครับผม
อืม แล้วก็มีสี่สี่สี่คนหนึ่ง
อ่าสี่สี่ก็อัศนัยเทศวงศ์ครับ
อ่า
พี่เอ็กซ์นะ
พี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์
นี่ต้องควบคุมการสตาร์ทโดยชยานนท์แสงสว่างและอนุวัฒน์ทศราชครับ
อ๋อเรา reverse grid
reverse มาครับ
เออก็ยังอยู่เอ๊ะ เราลืมอะไรหรือเปล่าอ๋อเขาคือ reverse grid คุณผู้ชมเมื่อวานน่ะเข้าห้าไปออกหนึ่ง
และกิติพงษ์โหมดเหลี่ยมนะครับผมน่าจะ
ก็รถ
หลายเลส
เออหลายเลนแล้ว
หลายเลสแล้วครับผม
เจ้าเบนซ์น่ะและบิดกระลาดอ่ะ พร้อมครับมาดูการปล่อยตัวอีกครั้งหนึ่งครับ กับนักแข่ง สี่เจ็ดเจ็ด <laughs> หูบานเลย
บานบานนะครับผมแก๊งนี้
อ๋อมันแหว่งไปไง
เอาละผมสัญญาไฟแดงดับลงเปิดเกมการแข่งขันโตโยครับ เอฟ หนึ่ง เอส เอส เจ และ เอฟ หนึ่ง เอ็น เจ ครับ มาแล้วครับผมรถทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ กว่าคันตรงนี้ เอาลีโอโมดาครับ
แบทแมนทำได้ดีนะ สปินออกมาเมื่อกี้เห็นอยู่ขึ้นมาสามแล้ว
เอาครับผม เอาครับแบทแมนโอ้โหอนันตุกรเบิร์ด
เบิร์ด เดี๋ยวก่อนโอเค
โอเค เพื่อนแชร์ให้ครับผมไป เอาครับตรงนี้ฮะ
ขอเคลียร์แป๊บนึงฮะแป๊บนึง
รอก่อนฮะรอก่อน
อ่าอ่าอ่าอนุวัฒน์ทศราชขึ้นมาครับเบียดขึ้นมาโอ๊กซิมูเข้าฟ้าง
และเหมือนจะนนท์ปกรณ์ก็ขึ้นมาด้วยครับ
ครับนี่ดูในภาพก่อน
อ่าดูตรงนี้ครับ
อ่า
บิ๊กเบิร์ดอยู่ตรงนี้
นัตตี้มาแล้ว
โอเค
ใครแซงขึ้นมาคนแรกเดี๋ยวดูเลย มองไม่ทันเลย
โอ้โหนี่ฮะหนุ่ม อาร์ บี ครับ
อ่าหนุ่มมาแล้วก็นนท์ประกรณ์เออก็ว่าอยู่นะ
เออ ลีโอโมดาเรซิ่ง
เหมือนลีโอสองคัน เรียบร้อยครับ กอฟฟี่ และนี่ครับบิ๊กเบิร์ดเมื่อกี้เกือบหลุดไปครับกลับเข้าสู่เกมได้ครับ แบทแมนครับอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็เอ็มวันเฉลิมครับ
ครับผม และมีวิปอวรากรพูนเพิ่มด้วยครับผม
นี่ครับบางจากกรุ๊ปอยู่ตรงนี้ครับ บิ๊กเบิร์ดอยู่ตรงนี้ครับและนี่น้องใหม่ไลฟ์ไปสุดใช่ไหมที่กระเป๋าฮอปที่น้องบอกอ่ะ
เออ ทั้งคู่เลยครับผม
ใช่ไหม
น้องๆทีเรียวพี่โตโต้ครับ
ใช่เนี่ย
แล้วมี แซด บี อะไร บี โอ จากทีมทรงครับผม
เออ
ทรงมอเตอร์สปอร์ต
นี่นี่นี่แปดสามแปดสามนี่ใคร พลไพศาล
อ่าสีเอกบุญรอดครับ
นี่ พวกแก๊งแก๊งแฟชั่น นี่โดยกลาดโมเทค
ครับผม
เจ้าดิวนะครับ นี่ครับหมายเลขสามสิบเจ็ดครับบิ๊กเบิร์ดนึกว่าหายไปจากเกมนะใจหายใจคว่ำครับบิ๊กเบิร์ดยังอยู่ พี่แบงค์ครับ
มาแล้วผมจะลงกรเกิดพินโยครับ
ครับ โอ
แต่ผู้นำยังไม่เปลี่ยนครับแล้วเข้าฟางกับพี่จ๊อบครับมาพร้อมกันครับ
้ยโอ้โห โอ้โหเข้าฟังอยู่ตรงนี้ครับพี่จ๊อบเอาอีกแล้วครับเฮ้ย
เออ โอ้ย
จังหวะนี้ก็ฟังไม่เห็นเลยฮะ
โอ้โห โห
ตบไปแล้วพี่จ๊อบเข้ามาในจังหวะเอาคันนี้พี่จ๊อบอีกแล้วครับไปโจนกับพี่แบงค์อีกแล้วครับพี่จ๊อบ
เอา เติมคู่เลยครับผม
จังหวะนี้เอาแล้วครับเดี๋ยวก่อนพี่แบงค์ได้ไหมพี่แบงค์ไปได้เขาฟังไปไหมเขาว่างไปได้ครับ
เขาฟังไปได้ครับผม
คือมันจังหวะใน เอส สอง เขาว่างโยกมาพี่จ๊อบแทงมาพอดี
ครับผม เป็นจังหวะต่อเนื่องครับ
เนี่ย ตึบเข้าไปครับ อ่า uncle ผม แล้วแล้วไม่พอไปข้างหน้าต่ออีกนะ โอ้โหเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นครับหมายเลขสามนี่ยังรอดในเกมอยู่หมายเลขสามใคร
พีรพงษ์ใยคงครับผม
อ่า
นี่ออโต้กัสอะไรเนี่ย
เฮ้ยต้องบอกใช่ไหม
ครับผม
เบิร์ดบิ๊กเบิร์ดบางม่วง
บิ๊กเบิร์ดนี่จากยาชิโยดะครับ
นี่ครับไอ้เขียวนักล่าครับหมายเลขสี่สิบสี่อยู่ในเกมครับบางจากกรุ๊ป
นี่นะดูว่าลีลาการขับของบางจากกูครับโตโต้ครับพาเพื่อนลงกันมา สี่ห้า ลำตรงนี้ครับผม
ไอ้เขียวนักล่าไอ้เขียวนักล่าหนีไป
เขียวนักล่านี่อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับพี่บ๊อบ
ครับ ดูแล้วเมื่อวานนี้ทำรถทั้งคืนเลยไอ้เขียวนักล่า
มาแล้วครับผมโดดกันมาเอสหนึ่ง
เห็นบอกว่าเกียร์มีปัญหาไปนะครับนี่ครับจากบางจากกรุ๊ปครับ ธีรวัฒน์ศิลาเหลืองครับล้างรถเงินล้าน ทำหลายธุรกิจเหลือเกิน
เยอะครับผม
เฮ้ยโอ้โหหนึ่งสองหลอก
ดูว่าเออมันจะหล่อคู่เลยครับผมอย่างนี้
หลอกคู่เลยลีโอโมดะ ต้องบอกว่ามีคนเขาแซวว่าเสือสนามนี้แรงนะ
อ่า
เสือสามสี่สามสามคันเนี่ยเสือสองสามคันเนี่ย นี่ครับนี่นนท์ปกรณ์ครับเจ้ากอฟฟี่ครับ แหมทั้งวันเนี่ยเหี่ยวเลยพอสาวไปยืนปล่อยที่รถหน่อยเนี่ย
เนี่ยแหละฮะของมาเลยเออ
มีพลังเลย เสือดีดขึ้นมาเลยเอ๊ดูครับโบดะเลสซิ่ง
ดิฟเตอร์นะครับผม
ใช่ครับ
นนท์ปกรณ์พิพัฒน์ธัญญา
พี่จ๊อบครับอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โหพี่จ๊อบ
โอ้ย
โหดร้ายจริงเดียว
โหดครับมาแล้วผมพี่จ๊อบพีรเพชรบุรพรัตน์ครับ
นี่ครับซอมบี้
กลับเข้าสู่เกมครับ แล้วก็ซอมบี้กาลาชยานนท์แสงสว่างก็ยังอยู่ครับผม
ดีครับไปต่อครับนี่ครับเจ้าโอ๊คซิมมูครับบอกเลยครับนี่คือ เด็กหนุ่มที่มีความมานะมากๆนะครับ ขยันฝึกซ้อมมากครับแล้วก็ เล่นซิมเนี่ย ระดับประเทศแล้วนะ
พี่โอ๊กนะครับผม
ใช่ครับ
ฝีมือนี่อยู่หัวแถวเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วตรงนี้แบทแมนกับ
พี่
เอ็มวันเฉลิมครับ
โอ้โห นี่ไงคมกิจเฮดเดอร์เออเห็นแล้วเห็นแล้วเพราะอีกข้างหนึ่งมันหาย
เออ
คมกิจเฮดเดอร์ นะฮะ ไปไป ไปพี่เอ็มบอกน้องไปเลย เออพี่ให้น้องไปเพราะรถอาจจะมีปัญหาละตอนนี้ครับมาอยู่ตรงนี้บิ๊กเบิร์ดครับขึ้นมาแล้วบิ๊กเบิร์ดมาไล่จี้แล้วบิ๊กเบิร์ด
เอาบิ๊กเบิร์ดมาถึงโตโต้ครับผมและบิ๊กเบิร์ดแซงครับ โอ้โห
โอ้โห ย
เลี้ยวได้ครับผมเลี้ยวได้ด้วยครับผม
บิ๊กเบิร์ดแซงแล้ว
อานันนุกกรนิ่มทองครับ
ใช่เดี๋ยวโหโตโต้ อะไรเนี่ยอ๋อเพราะพี่โตเขามีคะแนนรวมเยอะเขาบอกแล้วเขา ต้องระวังพี่ เก็บอย่างเงี้ยปลายปีผมได้แชมป์แน่ เขาเรียกว่าวางแผนอะ รุ่นต่อไปครับ เอฟ สอง เอฟ ห้า ปากทางพิษฮะ เอฟ สอง เอฟ ห้า ปากทางพิษฮะ โหบิ๊กเบิร์ดแซงได้ขึ้นยาวเลยเนาะ
แซงและไปต่อยาวครับผมบิ๊กเบิร์ดทิ้งระยะห่างไว้เยอะอยู่เลยครับผม
อืม ใช่ฮะ ครับ โหไอ้เขียวไอ้เขียวนี่ซื้อ airtime มาหรือเปล่าเนี่ยไอ้เขียวนักล่า
อ่าโอเค เอ่อปรมาน็อตเลดเนี่ย
เออปรมัตถ์รถเลด นี่พี่ปอพี่ปอพี่ปอยังอยู่ในเกมนะ ฮอปฮอปฮอป นี่สังกัดเดียวเอ้าไอ้เขียวนักล่าแผ่วเลย
เอาครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ได้แล้วอย่างนี้ไอ้เขียวนักล่าต้องประคองแล้วไม่งั้นเดี๋ยวมีผลเอ้ย
เอาเซตบีอะไรบีโอและโอ้โห
เอ้ย สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดครับวรวุฒิสงไทยสงครับ
วรวุฒิ เอ อ
แก้อาการได้ครับไปต่อครับ
เจ้าเซฟอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ๆเซฟก็แซงเฉยอะ เซฟบอกอะไรกันล่ะพี่ พิสิทธิ์แจ่มบุไทย เจ้าเซฟแซงขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็นัตตี้ริมอยู่ตรงนี้ครับตอนนี้มาครับอยู่เหมือนเดิมฮะ สี่สิบเจ็ด แซด บี ใช่ไหม
แซดบี
อะไรบีโอ
อะไรบีโอครับผม
ใครใช้ บี โอ ก็ลองไปหาดูนะครับ เผื่ออยากจะได้เอ่อจุบลมบ้าง
ติดต่อวรวุฒิเลยฮะ
<laughs> ข้าวฟ่าง
และเข้าฟ่างครับยังอยู่ครับ
และนี่ครับตองห้า
ตองห้าเป็นทางด้านของ
ชยนพ
ชยนพวัชวัชรพินครับ
น้องข้าวฟ่างอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โห สาวน้อยมหัศจรรย์ของเรา
อ้าว
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับกับพี่โตโต้ขับมาดีๆควันท่วมรถเลยครับแบบนี้อันตรายไหมฮะ แต่ไม่น่าไม่น่าจะไอ้นั่นนะฮะ เพราะเหมือนเขาเพิ่งเปลี่ยนเครื่องเมื่อวันก่อนด้วยเมื่อวันศุกร์ อันนี้ตอบไม่ได้นะ
ครับผม และนี่
คู่นี้ดีกว่า
หนึ่งสองครับ
เออหล่อเลยนะเนี่ย
เข้าแบบนี้หล่อครับผมเอาใจสปอนเซอร์ของเขาเลยครับเข้าแบบนี้ครับอีกสามรอบสนามครับ เลียวโมดาเลซิ่งอนุวัฒน์ทศราชและนนท์ปกรณ์พิพัฒน์ธัญญาครับเวลาของทั้งคู่เท่ากันอยู่ที่หนึ่งนาทีสิบสามวินาทีครับผม
อือหือควันนี่เยอะมากฮะควันพี่โต้
อ้าว นี่ฮะมีภาพช้าครับผม
เออ น่าเสียดายครับ บางจากกรุ๊ป ไอเขียวนักหน้าโอ้โหเดินลงมาเหมือนไม่สายหมอกภาพนี้ผู้กำกับภาพดีมากครับ
เอาสิ คอตกเลยฮะโตโต้ฮะ
เหมือนอยู่ในหนังสงครามเลยอย่างนั้นเลย
เรียกว่าน่าเสียดายสุดๆอย่างนี้จะส่งผล ต่อคะแนนไหมพี่
ก็ไปลุ้นสนามสุดท้ายถ้าแบบนี้ต้องลุ้นสนามสุดท้ายแน่นอนนะครับ
อ่า
เอาแล้วมาดูตรงนี้
ไปครับอีกสองรอบสนามครับหนุ่มอาบีอนุวัฒน์ทศราชครับมาแล้วครับผม
แหมกองเชียร์บิ๊กเบิร์ดบอกบิ๊กเบิร์ดไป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 บิ๊กเบิร์ดพยายามแล้วฮะ เจอรถช้าครับธงฟ้า
ชยานนท์ยังอยู่ไหมฮะ
อยู่สิครับ
อยู่นะโอเค โอ้โห ดูว่ากอฟฟี่ครับ นี่ครับบิ๊กเบิร์ดอยู่ตรงนี้และบิ๊กเบิร์ดเจอกับหมายเลขสามครับพีรพงษ์ใจคมครับแซงครับ เอาใครครับ
เฮ้ยโอ้โหหนึ่งสามศูนย์กิติพงษ์หมดเหลี่ยมครับเปลี่ยนรถ
เปลี่ยนรถมาครับผมโอ้โห
ใช่ มาแล้วนะครับ เอาจังหวะนี้ ตอนนี้บิ๊กเบิร์ดมาแล้วครับไล่กวดแล้วกองเชียร์บิ๊กเบิร์ด มาแล้วครับบิ๊กเบิร์ด
อานันนุกรนิ่มทองครับผม
ตอนนี้เป็นตัวแทนรังม่วงอยู่นะ
ความหวังใหม่หมู่บ้านครับโซเล็กจัดให้แล้วเอาครับผมกำลังจะรับป้าย
โอ้
final lap ครับ
รอบสุดท้ายละ
อนุวัฒน์ทศราชและนนท์ปกรณ์พิพัฒน์ธัญญาอยู่ตรงนี้ครับ
เจอตองห้าบังไปนิดนึงครับมาแล้วฮะ
ยังแซงไม่ได้ครับผม
โอ
คนละรอบกันนะครับผ้ม
สุดยอดสุดยอด อันนี้คือ
แบทแมนนะ
แบทแมนเว้ยมาแบทแมนมาแบทแมนแซงสิเลเออแซงชยานนท์เหรอ
เอา ยัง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 
แซงชยานนท์เหรอหรือว่าชยานนท์อยู่นั่น
ชยานนท์ชื่อยังอยู่ครับนี่ฮะ
อ๋อเอาแบทแมนเอาไปลุ้นแบทแมนหน่อย
เอา final lap แล้วรอบสุดท้ายครับแบทแมนครับ
มาเออดูเจ้าแบทแมนครับดูว่าวันนี้เขาไปไล่กดดันกับเจ้าโอ๊คได้ไหมถ้าเขาทำได้เนี่ยเขาขึ้นมาเป็นระดับสาม overall เลยครั่บ
อาแบทแมนบอกสนามนี้ผมมาบู๊ครับพี่ศิรภพสุวรรณเดชครับ
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับมาดูหน่อยครับมาแล้วแบทแมนมาแบทแมนไปอย่ายอมไปแบทแมน
ลุยไปน้อง
ไปไล่กับพี่โอ๊คหน่อยไปไล่กับพี่โอ๊คหน่อย
หลงร้อยอามาครับผม
พี่โอ๊คอยู่ข้างหน้าแล้วเห็นพี่โอ๊คแล้วเห็นพี่โอ๊คแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วไปลูกอย่ายอมลูกไป
จะถึงท้ายไหมแบทแมนครับหมายเลขสิบสองครับตรงนี้ครับผม
ชยานนท์ยันยังไงครับชยานนท์โอ้โหแบทแมนมาแล้วครับมาแล้ว
โอ้โห โหดร้ายมากครับ
ผู้นำครับ
เอามาดูผู้นำก่อนครับหมายเลขหนึ่งอนุวัฒน์ทศราชครับผมกำลังจะรับอันดับที่หนึ่งโอเวอร์เรียบร้อยครับผมตามด้วยโอ้โห Perfect Race ของ Leo Moda Racing ครับนนท์ปกรณ์พิพัฒน์ธัญญาครับ และอันดับสามครับเป็นโอ้โห
โอ้ไม่ทันเป็นเจ้าโอ๊คซิมูครับ
ชยานนท์ครับ โอ้โหรุ่นนี้ครับสุดยอดครับ F หนึ่ง S F หนึ่ง เอส เจ F หนึ่ง เอ็น เจ ครับหลากหลายเหตุการณ์ครับ สนุกสุดมันครับวรากรภูมิเพิ่มเข้ามาแล้วอนานุกรเข้ามาแล้วครับผม เมื่อกี้นี่หน้าเส้นเลยต้องดูฮะใครเข้าก่อน นี่ฮะอันดับหนึ่งครับ เลโอโมดาเรซิ่งครับผม เมียสั่งลุยครับอนุวัฒน์ทศราชครับ ทำเวลาไว้ที่ ศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง ครับผม จบอันดับที่หนึ่งแบบนี้ ทั้งทีมชื่นใจแน่นอนนะทีมทีมงานครับเตรียมตัวต้อนรับพี่หนุ่มได้เลยครับ Ready ครับอันดับหนึ่งอนุวัฒน์ทศราชอันดับสองนนท์ปกรณ์พิพัฒน์ธัญญาอันดับสามชยานนท์แสงสว่างครับอันดับสี่เป็นศิรภพสุวรรณเดชและอันดับห้าวันเฉลิมผิวดำขำครับ เอาผมตอนนี้ race highlight ก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเรารับชมไฮไลท์และฟังบทสัมภาษณ์จากพี่ป๊อปชีวิตต้องป๊อปได้เลยครับผม